สวัสดีค่ะพบกับช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลเวียดนามเนาะจะสูตรมัดรวม3นอยเนาะงวดประจำวันที่ 22 เดือน 6 2564 ก่อนที่จะไปรับชมกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเนาะ เราก็มาเบิ่งผลวันที่ 21 กันเนาะค่ะ พิเศษ 143 14 ปกติ 141 25 VIP 773 05 เนาะค่ะ แอดก็ให้เป็นชุดเด่น 3 กับ 6 เนาะ แล้วก็ชุดกัน 9 กับ 2 พิเศษ 43 43บ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหลุดเนาะ 14 14กับบ่มีเนาะจ้ะหลุด 41 41กับหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า25 25มาเข่าตรงๆเนาะจ้ะ25เข่าชุดกันเนาะเข่าชุดกัน25เข้าเนาะจ้ะ73 73กับบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหลุดเนาะเข่าชุด เด่นอยู่เนาะจ้ะ3 05 05กับหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสรุปกับเข่า25ชุดกันเนาะค่ะเนาะเข่าตรงๆเนาะน้อยปกติเนาะเดี๋ยวเราไปตามต่อวันที่22กันเนาะจ้ะเนาะ วันที่22แนวทาง รัฐบาลเวียดนาม สูตรมัดรวม3นอยเนาะค่ะ แล้วก็ให้เป็นชุดเด่น ชุดเด่นให้เป็น4กับ5เนาะ4กับ5ชุดกันให้8กับ1เนาะค่ะ8กับ1ชุดเด่น เป็น40 45 46 50 53 56ชุดกัน80 81 86 10 13 16นะคะ ตัวที่แอดมากเนาะ แอดมาก ชุดเด่นให้เป็น40 45 46 50 53 56ชุดกันให้เป็น80 81 86 10 13 16นะคะเนาะไปกลับทุกครั้งนะจ๊ะพี่น้องจ้าไปกลับทุกครั้ง ถ้ามักถ้าชอบก็สามารถจดไว้แคปไว้นะจ๊ะพี่น้องจ้าถืออกถือใจเพื่อไปเปลี่ยนแนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะ มีตัวมักตัวชอบกับพิจารณาเนาะจ้ะไปเป็นแนวทางเนาะ ตัวเลขก็จะมีเขามีหลุดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง ก่อนที่สิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า สุดท้ายก็ขอให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนนะจ๊ะพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ